สวัสดีครับโอ้เก้าร้อยเลยเหรอพันสามเหรอเยอะมากเลย ห้าทีทันปะห้าทีน่าทันอยู่ อืมสวัสดีครับ <laughs> ตลกว่ะ ตลกตัวเองอ่ะ ขอไปหน้ามานะ นั่นนะ หน้ามาก็ได้เว้ย ไม่เข้าว่ะ ตลกว่ะ เวลาทีตลกว่ะ ไม่รอหรอก Hey bro I got a spy who's who you got to my show สิบห้าทีจริงๆสิบห้าทีจริงๆจริง มอนใส่ลีเลยเหรออะ ทำไมใส่ไม่ได้ล่ะโอ๊ย วันหนึ่ง เฮ้ย ทำผมทรงนี้ยังหล่อเลย หยอกนะ หยอกหยอก หยอกหยอกหยอก หยอกเล่นหยอกเล่นอย่าไปอย่าไปและอย่าไปใช้กันนะไม่ได้นะหยอกเล่นหยอกเล่น มาหน้าลุงน่ารักอะไรล่ะ วันนี้เหนื่อยไหมก็ได้อยู่ครับกินไปเยอะหน่อยหน้าอ้วนเลย อืม พอดีว่าช่วงนี้เขาบอกว่าให้กินเยอะๆจะได้อ้วนๆเฮ้ยไม่ใช่กินเยอะๆเราจะได้แบบมีกุ้งมีกล้ามหน่อยไม่ไม่ใช่กินหนึ่งเดียวนะเราจะต้องแบบ ออกกำลังกายด้วยฮะมันจะได้แบบมันจะได้แบบมีสไตล์แล้วก็ไลฟ์สไตล์ แล้วก็ slow life แล้วก็ แล้วก็โออิชิครับผม ใช่เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฟง ขอสามท่าหน่อยครับพี่ม่อนไม่ทำมาไม่ทำ ผมผมเป็นคนไม่เชื่อคนง่ายครับ <laughs> ตลกว่ะ ไดมอนด์กับออฟโรดใครดื้อกัน ผมว่า น่า ไม่รู้สิ ผมไม่รู้ อย่ามาถามผมผมไม่รู้ ถ้าเธอไปรักเขา เธอก็จะมารักฉัน แต่ถ้าฉันไปรักเขา เขาก็ไม่รักเธอ และเธอก็ไม่ชอบฉัน และฉัน ก็จะไม่ยุ่งกับเธออ่ะเห็นไหมเนี่ยแค่พูดแค่เนี้ย ทุกคนก็ขำกันละ อืม มันคือการเล่นตลกแบบใหม่นะทุกคน ลองเอาไปใช้กันดู มันใช้ได้จริงๆ อืม จริงๆนะ จริงๆจริงๆ พูดเรื่องจริง ไม่ได้ครับ มากกว่าสิบห้านาทีก็คือแบบไป ไป ไปดูอีกที่หนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทิ้งไว้ เดี๋ยวทิ้งให้ อ่ะ เดี๋ยวทิ้งให้ เดี๋ยวทิ้งให้ อ่ะ เดี๋ยวทิ้งให้ ทวัส เฮ้ย ทเวส เออ ทอ ทอ มัน มัน มันเขียนยังไงอ่ะ เขียนผิดเขียนถูก ช่างมันเถอะ ใช้ได้เหมือนกัน เขียนผิดเขียนถูกช่างมันเถอะ คิดถึงอะ คิดถึงทุกคนนะครับ ผมคิดถึงทุกคนนะครับ โอ้ย ไดมอนด์ ไดมอนด์ที่หายไปนานไม่ใช่อะไรนะครับ ไดมอนด์เก็บตัว เออ ไดมอนด์เก็บตัว เฮ้ยเนี่ย เห็นไหม ใครอ่ะ หน้าเหมือนไดมอนด์เลย เฮ้ย พิมพ์ชื่อทวิตก็ถูก อืม บูบูอยู่ไหน บูบูอยู่ลาลีนะครับ เฮ้ย นี่ นี่ ผมมีแผนนะ ผมมีแผนนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้คุยกันหลังไมค์นะ สำหรับใครที่อยากซื้อโมเดลผมนะ ผม <laughs> ผมจะบอกผมเผลอไปกดซื้อมาอันนึง <laughs> มัน มัน มันเป็นวันพีซเนี่ยแหละ มันเป็นอะไรวะ ลูกน้องไคโดมา แต่ผมแบบไม่ ไม่ ไม่ได้สะสมอะ ผมไม่รู้นะว่าของเป็นยังไงนะ ผม ผม ผมกดออกมาเลยอะ อืม ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อืม ว่าของเป็นยังไง แต่มันเป็นลูกน้องไคโด ซึ่งไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกัน ใช่ ใครจะซื้อก็ เอ่อ บอกได้นะครับ บอกได้นะ ก็พิมพ์มาเลย ซี เอฟ ได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราของมาก่อน เราของมาก่อน อืมอืมเดี๋ยว เดี๋ยวพร้อมโอนเลย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนนะ อยากเห็นเล็บน้องม่อน เล็บฟอเรนนะครับ เล็บฟอเรนผมก็แนวแนวแบบไดมอนด์แต่งตัวแบบแนวแนวมินิมอลหน่อย แล้วก็แต่งตัวแบบ อืม เออ ก็ประมาณนี้ครับ เล็บผม สีเล็บเธอมันปังมากแม่ ฮะ พ่อได้ไหม บอกพ่อเลย อืม เอาเลขมาเลย เฮ้ย นี่ก็ได้เหรอ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เออ รอก่อน รอก่อน พี่ฟิวมา พี่ฟิวดีครับ เฮ้ย พี่ฟิวดีครับ เฮ้ย เครียดเลยอะ ไม่เครียดดิ ไม่เครียด อีกแปดนาทีป่ะ อืม อีกแปดนาทีไป โอ้โห ไดมอนด์ ต้องมี ไอ จี บูบูแล้วแหละ เอ้า ไอ จี ฮอนด้าไม่มีเลย มา ไอ จี บูบู นี่ นี่ เดี๋ยวถ้าของมาใครจะซื้อก็บอกได้นะครับ บอกได้นะครับ ใครจะซื้อก็บอกได้นะครับ ถ้าถ้าของมา คันอะคันตาไม่รู้เป็นอะไรอะ เอ้ยร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิสุดหล่อผมไม่หล่อครับผมหล่อมากเฮ้ยพามพาม เห็นไหมตลกไหม มันเป็นมันเป็นมุกมันเป็นมุกเห็นไหม เนี่ยคือผมแค่พูดแค่นี้แบบตลกขำกันทั้งไลน์ละ เอ็นดูท่าเต้นฮะ อะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ม่อนอย่ายิ้มได้ป่ะเขินได้ ไม่ยิ้มนะคนนี้บอกไม่ยิ้มนะครับไปเคลียร์กันเองนะครับไปเคลียร์กันเองนะ โอเคไปเคลียร์เองผมไม่เกี่ยว มาดูลูกเราหล่อไหมเฮ้ย สุดยอดจริงๆเป็นไงอันนี้เขามีแบบโปรโมทโปรโปรโมทรูปแบบผ่านแบบแท็กทวิตเอ้ยไม่ใช่แท็ก ไอ จี แล้วนะเออ ใช่ นะครับแบบอยากให้เพื่อนมาก็เออ แท็กก็ได้แล้วอืม มันพูดไม่รู้เรื่อง สามทุ่มแล้วม่อนง่วงยังเออก็ ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะง่วงครับ แต่เราก็ ชิลๆสบายๆแบบ ฮะอย่างนี้เลยอ่ะอืม อย่างงเนี่ยแค่นี้ก็ขำกันแล้วเอาจริงไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าแฟนคลับจิกเปียเธอเคลียร์นะโอเคครับ โอเคครับ วันนี้เล่นเกมยังทุกคนผมเพิ่งกลับจริงๆผมทำงานผมตื่นตอนกี่โมงวะหกโมงครึ่งเนี่ยเพิ่งได้กลับ เพิ่งได้กลับใช่เพิ่งถึงแล้วก็เพิ่งทำการบ้านเสร็จเพื่อนบอกให้เพื่อนบอกให้เรารำให้เพื่อนดูไม่ใช่ส่งภาพรำเออใช่นั่นแหละอืมเราก็ส่งไปแล้วก็อาบน้ำแล้วก็มานี่เลยอยู่หน้าคอม หมอบอกว่าจะได้แฟนเป็นตลกอ้าวแท็กกันแล้วอ้าว เย็นๆนะ ให้ลูกฉันได้พักฮือโอเค ใครคือฮือผมไม่รู้จัก ฉันไม่รู้จักเฮ้ย my name is มีจุด พี บี โอเคสวัสดีครับ โบกมือทักทายมันขึ้นมันขึ้นให้กดโบกมือทักทาย แน่คนไม่รู้เลยผมแบบผมมารำวงมาตรฐานเลยนะ รู้จักมารำวงมาตรฐานอะ หมอดูบอกจะได้แฟนชื่อไดมอนด์ ไดมอนด์คนไหนอะพิมพ์ชื่อผิดหรือเปล่า ไม่ใช่คนนี้ คนนี้ไม่ได้พิมพ์อย่างนี้ ไดมอนด์ไม่ได้พิมพ์อย่างนี้ นะฮะ อยากเห็นพี่ม่อนรำครับ เฮ้ย ใคร พิมพ์ชื่อไม่ถูก <laughs> รู้จัก เออ ลำโกโกวาต้องมานะ แค่ฉันยกมือขึ้นมา ทุกคนก็ขำแล้ว นะ ขำ เห็นไหม ขำอีกแล้ว ชิวๆ อีกสี่นาทีก็ไปแล้ว เห็นไหม ขำ ขำไหมอะ ขำทำไม เราไม่ได้ทำอะไรเลย ง่วงไหมงับ เอ่อ ใครคืองับครับ ไม่รู้ ผมไม่รู้จัก ผมชื่อไดรอเรือกรัน มอไม่เอกมอนนะครับ เฮ้ย มอไม่เอกออ่างมอน ไอ้อะไรอ่ะ มีคนไปแล้วนะม่อนฝันหวานนะครับ คนเก่ง ฮะ ฝันเค็มได้ไหมครับ พามพาม โอเค เห็นไหม ขำ ขำทำไม มันมีอะไรน่าขำ เห็นไหม ขำอีกแล้ว ขำ ขำ แล้วขำ เออ เออ ไม่ชอบแล้ว ผู้ชายตลกชอบ ได ไดมอนด์ดีกว่า เอาดิ พิมพ์ไม่ถูก ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ไดมอนด์อะไรพิมพ์อย่างนี้ สวัสดี สวัสดี ทั้งทน จินดา พี เอช โอ พี เข้าร่วมแล้ว โบกมือทักทาย โอเคครับ แย่ โบกมือทักทาย พอดีบอทมันบอกมาให้โบกมือทักทาย เออ สวัสดีครับผู้กิน สวัสดีครับ โอเคขำก็ได้ เห็นไหม ขำอีกแล้ว โอ้ ขำทำไมกัน ไปดูไดมอนด์ดีกว่า ไดมอนด์มีอะไรน่าขำหมดเยอะแยะ เอาจริง จริงๆเลย ไม่ใส่ปลาร้า ไม่ใส่หอย หอยดองด้วย อะไรวะ ไม่ใส่ปลาร้า ไม่ใส่ส้มตำ ไม่ใส่หอยดอง ไม่ใส่กุ้งสด อะไรวะ ยำรวมมิตร ไง จบละ เออ พี่ตาอู๋ร้องบ่อยเพลงโกโกวา ผมฟังจนผมแบบ ให้อภัยพ่อก็ได้ค่ะ แต่พ่อต้องซื้อชุดโกโกวาเขาซื้อคาซึมิคิมิดาให้หนูด้วยค่ะ อะไรล่ะ คือเขาอ่ะ ก็ผมไปนะ ให้อภัยพ่อก็ได้ค่ะ แต่พ่อต้องซื้อชุดโกโกวาซุคาเซซุมิดาก็ได้ค่ะ ไง ขำ ขำทำไมกัน มัน มัน มันไม่มีอะไรน่าขำเลยนะ ที่ผมพูดไปเนี่ย บูลลี่เหรอ ไม่บูลลี่ ขำ เห็นไหม ขำ ขำ เอออยากให้ขำนะผมไม่อยากให้ขำครับผมอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยากให้คนหายคิดถึงครับผมเลยมานะครับแล้วทุกคนขำกันผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอยู่ทำไมอ่ะผมไปก็ได้จริงผมไปก็ได้แล้วผมไปแล้วเออหยอกหยอกหยอกเอาให้ห้าทีให้ห้าที เพื่อแบบหายคิดถึงหน่อยแบบ survival แบบอืมแบบอืม enjoy แบบ real life แบบ แบบ real แบบ อืมแบบแบบอย่างนั้นอ่ะกินข้าวยังอ่ะอืม กินข้าวยังอ้าวขำอีกขำทำไม บอกว่าอย่าขำโอ้โห ม่อนบอกฝันดีหลานเราหน่อย หลานฝันดีนะ อืม บอกหลานพี่พิมพ์ชื่อหลานมาด้วยแล้วครับ <laughs> ฝันดีนะครับฝันดีครับฝันดีครับ ฝันหวานครับฝันหวานเมื่อกี้มีคนบอกฝันหวานนะฝันเค็มครับฝันเค็มฝันดีผีรอบเตียงครับเฮ้ยไม่ใช่ ไอ้มอนพูดผิดไอ้มอนพูดผิด ฝันดีแบบแบบแบบอย่างนั้นแหละแบบอย่างนั้นแหละ อ่ะให้ห้านาทีชั่วโมงก็ไม่จบไลฟ์อ่ะเรามาดูกันแล้วกันนะครับคนเนี้ยพูดพูดปด พูดไม่จริง พูดไม่จริง พูดไม่จริงอ่ะขำอีกละใช่ไหม ผมพูดจริงละ ขำทำไมกัน จะเหนื่อยไปไหนเอ้าอ่ะ ดู คือให้ผมพูดแบบธรรมดาก็ได้ครับพอดีว่าผมใช้ดีแล้วผมพูดแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วเวลาผมพูดเสียงมันก็ประมาณนี้เข้าใจยังเออนั่นแหละเสียงมันก็จะประมาณนี้ครับ พูดปลดนี่ปลดเม็ดไหนโอ้ย ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นผมไม่รู้ ไดมอน เดอดื้อเออ ว่าผมดื้อเฉยเลย อ้าวพูดปดพูดปดไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่ดีนี่ไดมอนแข็งแรงขึ้นด้วยเป็นไงมีกล้ามด้วยใช่ไหม เอออีกข้างหนึ่ง นั่นนะ มันทะลุไม่เคยเห็นหรอแบบ นี่ว้า ไม่เคยเห็นนะดิ สวัสดีครับพี่บีสวัสดีครับพี่บีสวัสดีครับพี่บี ช่วงนี้ม่อนนอนน้อยไปหน่อยแน่ๆหายไวๆนะครับโอเคครับขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมากครับอืม เฮ้ยอีกสี่นาทีไปละ ไดมอนด์ดีใช่ครับ ว่าไงอ่ะ นี่เราไม่ตอบทำไมอ่ะ อ๋อ โอเคเราเข้าใจนายนะที่นายเรียกเราอ่ะเราเข้าใจเราเข้าใจอืม หล่อมากค่ะเฮ้ย เขินอะใครอะ <laughs> ตลกตัวเองว่ะ ดีดมากม่อนใช่ครับ คือม่อนพยายามที่จะ keep energy ตัวเองอยู่หลังสามทุ่มไปแล้ว พยายามที่จะแบบไม่ง่วงนอนแบบสวัสดีครับสวัสดีครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้ กล้ามทิปหนึ่งเอ้า ขำน่าขำอีกละขำทำไม ไม่ได้อย่าขำ เขินหนึ่งเป็นไงล่ะผมไดมอนด์ดีโนหนึ่งครับน้องๆเออ พิมพ์พิมพ์น้องๆให้ถูกด้วยนะครับอืมพอดีว่าไลฟ์ผมเป็นไลฟ์สอนภาษาไทย น้องๆครับนอไม่โทออ่างงองู อ๋อมันเป็นแบบสไตล์ของตั้งต้นนะครับคือผมขอโทษทีนะครับพอดีว่าผมสอนตั้งต้นให้พิมพ์แบบนั้นไปแบบสไตล์แบบน้องๆแบบน้องๆแบบมัน พูดพูดยากว่ะ มันต้องแบบ no no อย่างเงี้ยอ่ะมันไม่ใช่ no นะมันเป็น no นะ ซึ่งตั้งต้นอะพิมพ์ถูกซึ่งเราอะเข้าใจผิดมาโดยตลอด ตั้งต้นขำ ขำทำไม กับภูเก็ตแล้วเราอะเราจะขำทำไม ขอร้องเชิญครับ <laughs> โอเค อันยองคุม ม่อนรอเรือโอเค very good นี่ไม่ใช่ครูเพนสีนะนี่ครูไดมอนด์แหละเอ้ยพิมพ์ชื่อไดมอนด์ถูกด้วย แกอยู่กับพี่เจลเยอะไปแล้วนะแปลกขึ้นเยอะเลยเอ้ยไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เจลวะพี่เจลไม่ได้ผิดนะมาว่าพี่เจลอย่างนี้ไม่ได้นะพูดปดใช่ไหมพูดปดอีกหนึ่งอ่ะขำ โอ้ขำกันเยอะจริงๆเลยไลฟ์เนี้ย มอนมาอยู่กับพี่เจลมากเกินไปไปว่าพี่เจลสิพี่เจลไม่ผิดเลยนะ เออไม่ผิดไม่ผิด ครูยาพาราสองเม็ดค่ะรู้จักม่อนมะละกอปะอืม ล่าสุดเดินไปใช่พี่ม่อนมะละกอปะคะ ไม่ใช่นะผมผมพูดเล่นผมพูดเล่นเฮ้ยนายเข้ามาว่ะเฮ้ยนี่มันนะนายนี่ว่ะ Yo what's up ง่ายปะ ติดมันติดเป็นนิสัย Yo what's up สวัสดีน้องๆนะ เออตลกว่ะ ตลกหยอกอะ ตลกหยอกฮะนะตลกหยอกฮะ อะไรวะ อีกหนึ่งนาทีไปไปแล้ว ฉันจะไปแล้ว ไดมอนด์ ไดมอนด์เทรนนิ่ง ลีฟไลท์เอ้า ลีฟไปไหนอะ Leave the door open I'm a little door open Leave the door open girl ครูตาเคิร์มแล้วนะตาจะหลับละค่ะ ตาจะหลับละค่ะพูดปดทั้งไลฟ์ขำทั้งไลฟ์ฮะเห็นไหมไม่ใช่คนดูนะเราเองอืม very good <laughs> หัวจะปวดครับผมกินยาพาราด้วยนะครับ วันนี้วันเกิดเราม่อนแฮปเราหน่อยสิ Happy birthday to you เฮ้ยเห็นไหมเรียบร้อย ซึ่งคน happy เราก็ happy ที่เราได้ร้องให้ไป แล้วเขาก็ happy ที่เราร้องให้ โอเค แฟร์ๆครับเราเรามีความสุขเขามีความสุข ใช่ใช่ครับ Happy birthday to you ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ yeah ครูตาแดงแล้วนะ อ้าว ใครอ่ะ ใครคือตาแดง มาทีไรไปทุกทีค่ะไลฟ์สองชั่วโมงแล้วค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่ามีคนพิมพ์ห้าห้าห้าเจ็ดหกห้าห้าจบ จบ จบแล้ว จบแล้ว เหมือนมานั่งฟังคนเมาพูด อ้าว ดูพูดปด พูดปดอีกแล้ว นี่นี่นี่เออเดี๋ยวเชิญห้องปกครองนะคะ เออใส่ร้ายครูนะคะ ครูไม่ได้เมานะคะ อย่าเรียกม่อนว่าพี่ม่อนได้ไหมคะ อยากเรียกม่อนว่าพี่ม่อนได้ไหมคะ ได้สิ ทำไมอ่ะ ครูวิชาอะไรอ่ะ วิชาอะไรอ่ะ ดูห้าหกห้าห้าหกหกห้าสามสามสองสามหวยหวยไม่หวย ปกติเท่ากับนะไม่พิมพ์มาด้วยเป็นไงล่ะ เขาแบบ เขาแบบว่าเว้นเว้นให้เราแบบให้เราคิดไง มันจะได้ฝึกสมอง มันเป็นแบบเชิงหลักการวิทยาศาสตร์ ใช่ very good เลย บูบูมาหามากไมมอนเข้าฝันตลอดเลยนะครับ แบบชอบมาแกล้งนู่นแกล้งนี่แกล้งนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งบูบูก็มีเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่ ที่เราแบบเราได้ทำการสั่งมาไม่บอกแม่นะอย่าไปบอกแม่นะทุกคน เฮ้ย งง ไดมอนด์ทำอะไรงง เมื่อกี้ไดมอนด์เสยผมแต่แบบเสยผมด้วยความเร็วแสงฮึมไม่ได้จับผมเลยนะจริงๆผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะเกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลย นอนไดมอนด์อ้าวทำไมพูดเงี้ยโอ้ไปก็ได้ไปละสอนวิชารัก ห้องปกครองไม่แอร์เย็นเราไม่เข้านะครูไดมอนด์ครับปิดแอร์ครับประหยัดไฟนะครับปิดแอร์ประหยัดไฟนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นบอกว่าเข้าห้องปกครองแล้วหนาวๆปิดแอร์เชื่อปิดแอร์จริงๆจริงๆอะเข้าห้องปกครองไปใช่ป่ะแบบครูเรียกเข้าไปใช่ป่ะครูครับผมหนาวครับแล้วก็ลุกขึ้นไปรีโมทปุ๊บปิ๊บอืมเราก็ไหว้ครูเขาทีหนึ่งเราไปฟังของเราอย่าทำตามนะครับทำตามมันเป็นเหตุการณ์สมมุติอืม เฮ้ย คุณสมาร์ทสวัสดีครับเฮ้ยพี่สมาร์ทสวัสดีครับ เป็นไงบ้างเนี่ย อ้าว อ้าวมาตอนเราสบายแล้วตาไหวไหมอ้าว ทำไมถามเงี้ยไปถามตาไปถามตาต้องไปถามตาอย่ามาถามเราเราไม่รู้ ม่อนขนาดนี้ต้องปรมาจารย์แล้วล่ะไม่ใช่ครูใช่ครับ ใช่ครับใช่จริงๆครูบอกคะแนนไม่เหลือให้ลบแล้วนะครูบอกใช่ครับ จริงๆเลย ครูบอกว่าแบบคือถ้ามีกระดาษสักสิบหน้านี่คือแบบ ม่อนนี่แบบ ปากกาหมดอะเอาจริง ขีดอะไรปากกาก็หมด จริงๆแท่งหนึ่งอะอืมแพงด้วย ปากกาตัวเนี้ย อ้าวพิมพ์ไม่ถูกเลย เสียงเที่ยวไรก่อนอ้าว ผมไปแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับเฮ้ยอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีให้หนึ่งนาที ผมไม่ได้ง่วงครับ ไม่ได้ง่วงก็ล่วงได้พามให้มาคำคำอีกแล้วอุ้ย ฝันดีผีรอบเตียงครับ ฉันจะไปนอนแล้ว ถ้าเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันจะไปแล้ว นี่เราไปตามไปดูในทวิตกันนะครับแต่ว่าเดมอนยังไม่ซื้อกล้องนะครับขอโทษทีนะครับพอดีว่าเดมอนแบบเอ่อช่วงนี้แบบไม่ได้ว่าแบบไปดูกล้องมาเลยนะครับก็เลยแบบไม่ได้ซื้อกล้องนะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับอืม คำทั้งไลน์ใช่ครับระวังการค้างนะครับทุกคนก็ ก็จบไลฟ์ม่อนก็ไปล้างนุ่งล้างหน้าก่อนแล้วก็ เตรียมตัวปะปุ้งปะแป้งแล้วก็ไป นอน เอาโทรศัพท์ขึ้นมานอนดูม่อนเล่นเกม เย่ very good ไงล่ะ ไปแล้วเท่ากับมามันไม่ได้เมาอ่ะโอ้ ทำไมชอบว่ามันเมาอ่ะ สวัสดีครับเฮ้ยไม่ฝันดีสิเออฝันดีอีกละ บ๊ายบายครับพักผ่อนเยอะๆนะเป็นห่วง จะเล่นบาสเหรออ๋อยังยังไม่จบไอมอนยังไม่จบ ยังไม่จบไอมอนยังไม่จบ มันเป็นคนยังไงวะ พี่สมุยสวัสดีครับ เจอพี่สมุยหน่อยครับ พี่สมุยสวัสดีครับ ตลกอะ ตลกเสียงตัวเองพี่สมุยสวัสดีครับ บ๊ายบาย เขาเรียกว่า step move on ชาดำ